สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะมีกระบะเกียร์ออโต้ โฟร์วิล มาแนะนำกันนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนที่หาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำดูให้จบนะคะเพราะว่าสภาพหนึ่งในร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ตัว G ตัวท็อปเลยปี สองพันเก้า นะคะ น่าสนใจมากๆ สภาพหนึ่งในร้อยรถบ้านแท้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นโฉมหน้ายักษ์นะคะ เป็นตัว วี เอ็น Turbo แล้วด้วยนะคะ ด้านบนมี Intercooler นะคะ แล้วก็สำหรับตัวสีนะคะ เป็นสีดำบางเดิมโรงงานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้แต่จะสวยขนาดไหนแนะนำดูคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยโรงงานนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ดอกยางเต็มๆใช้งานยาวๆนะคะ รายละเอียดความเดิม มาร์คสีทุกอย่างการันตีรถเดิมเลยคันนี้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ พับและปรับไฟฟ้าได้ติดคิ้วกันสาดมีฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนะคะ สำหรับภายในของ Vigo โฟร์ Wheel คันนี้จะเป็นสีเบจนะคะ นี่ กระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน มีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อย สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งาน กิ๊บๆเลยนะคะ คันนี้ ซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะคะ นี่ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นนี้เป็นหนังเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพกิฟเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคันนี้ดูภายในเลยนะคะ ภายในยังกิฟอยู่เลยนะคะ ปี สองพันเก้า นะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขั้นบันไดพร้อมกับตัวเกียร์โฟร์นะคะ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถมาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ภายในสีเบจเบาะหนังด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ คุ้มมากนะคะ เอาไปใช้งานได้แบบยาวๆเลยเบาะหนังสภาพดีนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้สำหรับคนขับนะคะ ความเดิมตัวรถนะคะ น็อตไม่ขยับ ปั๊มโตโยต้าทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ สติกเกอร์โรงงานชัดเจนนะคะ นี่ให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ สภาพหนึ่งในร้อยนะคะ สำหรับคันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพดีเลยนะคะ เจ้าของดูแลดีมากสำหรับ โฟร์วิล คันนี้นะคะ ได้ไปนี่คือแบบคุ้มๆเลยนะคะ พื้นพรมต่างๆสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูสันกระดูกงูกันด้วยนะคะ นี่ให้ดูเลยว่าเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รายละเอียดภายในสวยๆเลยนะคะ ภายนอกก็สวยไม่แพ้ภายในเช่นกันนะคะ เป็นสีดำเดิมโรงงานแชสซีดำสนิทนะคะ สภาพกิ๊บๆนะคะ ตัวนี้ สี่คูณสี่นะคะ คันนี้ ด้านหลังมีกันชนท้ายให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัว G ตัวท็อป ด้านล่างมียางอะไหล่ให้พร้อมยังไม่ลงพื้นนะคะ ช่วงล่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าพี่ๆท่านไหนไม่มั่นใจสามารถมาลองชมลองขับได้นะคะ นี่ท้ายเดิมปั๊มอยู่ครบหมดนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะคะ มีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานแต่ไม่ได้บรรทุกหนักมาแต่อย่างใดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ดูเลยเม็ดอาร์คปั๊มทุกอย่างอยู่ครบหมดทั้งสองด้านนะคะ สภาพซอกตะเข็บเดิมเลยคันนี้นะคะ รถสวยๆนะคะ มือเดียวป้ายแดงนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังหาอ่าเกียร์ออโต้ โฟร์วิล นะคะ ตอบโจทย์ได้แน่นอนสำหรับวีโก้คันนี้นะคะ ให้ดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันบ้างนะคะ นี่น็อตไม่ขยับนะคะ แล้วก็ปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะคะ อย่างที่น้ำแจ้งไปเลยว่ารับประกันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือตัดต่อมาแน่นอนนะคะ ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ ซอกตะเข็บก็เดิมๆนะคะ น็อตไม่ขยับเลยทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูรายละเอียดหมดทุกจุดเลยนะคะ ของตัวรถนะคะ เกียร์โฟร์ใช้งานได้ปกติ ออโต้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวน้ำพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะมีสภาพเป็นยังไง สำหรับห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail แล้วนะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดความเดิมนะคะ ด้านหน้าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ คานด้านล่างไม่มีคดงอ ไม่มีบิดเบี้ยว หรือว่าเจียแต่งไร้ทำสีมาใหม่นะคะ คานด้านบนนะคะ นี่เลยปั๊มห้าหลักเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคะ นี่โค้ด อาร์ ชัดเจนนะคะ แก้มด้านขวานะคะน็อตไม่ขยับแก้มเดิมๆนะคะ นี่เลยซีลทางมะพร้าวนะคะ สมบูรณ์นะคะ สภาพเดิมๆโรงงานนะคะ แล้วก็สภาพห้องเครื่องก็ยังสภาพกิฟอยู่เลยนะคะ น้ำยาหม้อน้ำนะคะ ใสๆเลยคันนี้นะคะ หม้อน้ำเดิมมาร์คสีอยู่ครบหมด นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ มีมาร์คสีชัดเจนนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วอยากได้เกียร์ออโต้ โฟร์วิล นะคะ แล้วก็สนใจคันนี้ก็พี่ๆจะได้ดูคลิปนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำถ่ายให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ พี่ๆมั่นใจได้ว่ามาชมนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มอกแผ่นเพจทุกอย่างการันตีรถเดิมนะคะ นี่ สภาพเดิมๆโรงงานเลยนะคะ คันนี้ น็อตด้านในก็ไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงนะคะ คันนี้ไม่มีการไขไม่มีการถอดนะคะ นี่ฉนวนกันความร้อนสมบูรณ์นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ปั๊มโตโยต้าชัดเจน นี่ถ่ายให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะ ชัดเจนทุกจุดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจก็สามารถติดต่อน้ำมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ยังไงฝากช่วยกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ